ทีนี้เรามาดูเรื่องของท่าทีของยุโรปนะครับต่อการเปิดโอกาสให้กับจีนเนี่ยเข้าไปลงทุน
ค่ะ
ต้องมองแบบนี้ครับหมุดหมายสำคัญก็คือว่าในปี 2016 เอง ถ้าเรามองก่อนหน้านั้นไปจะพบว่าจีนเนี่ยเดินหน้าในการเข้าไปลงทุนในยุโรปมหาศาลทีเดียว แต่ในช่วงนั้นเนี่ยยุโรปเองหันมามองแล้วว่าสิ่งนี้จะเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงหรือเปล่า จึงเริ่มต้นในการปิดประตูนะครับในการที่จะให้จีนเข้าไปลงทุนใน sector สำคัญและในประเทศสำคัญในยุโรปเนี่ยพอสมควร แต่ตอนนี้ครับด้วยสถานการณ์เรื่องของภาษีนะครับ reciprocal tariff และการหมางเมินกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับยุโรปเองครับตอนนี้ดูเหมือนกับท่าทีอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป แต่ละประเทศนะครับในการที่จะเปิดประตูให้กับจีนนี้เนี่ยก็มีระดับที่ไม่เท่ากันในอุตสาหกรรมที่ไม่เท่ากันด้วยเราลองไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับจีนเองนะครับอย่างที่บอกครับเคยซื้อนะครับอุตสาหกรรมและกิจการในยุโรปอย่างกว้างขวางเลย เช่นหลายคนอาจจะไม่รู้ท่าเรือไฟรัสที่กรีซบริษัทพลังงานที่โปรตุเกสสโมสรฟุตบอลก็มีแต่หลังจากปี 2016 เป็นต้นมาเลยนะครับยุโรปก็ระมัดระวังมากขึ้น เพราะจีนเข้าไปซื้ออุตสาหกรรมที่กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐาน อุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์เช่นกรณีเข้าไปซื้อบริษัทคูก้านะครับถ้าคูก้าเข้าไปที่โรงงานผลิตรถยนต์จะพบว่าคูก้าเต็มไปหมดเลย เพราะคูก้าคือบริษัทที่ผลิตแขนกลในการผลิตรถยนต์นี่แหละครับทีนี้ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนท่าทีแข็งกร้าวของโดนัลด์ทรัมป์จีนก็เลยปรับกลยุทธ์แล้วครับหันไปสร้างโรงงานของตัวเองที่อยู่ในยุโรป Greenfield Investments แทนที่จะเข้าไป take over กิจการที่มีอยู่แล้ว โดยที่นะครับ แทนที่จะเป็นการได้รับการสนับสนุนกับรัฐบาลท้องถิ่น ตัวอย่างชัดเจนครับคือการลงทุนของบริษัท CalB เป็นบริษัทผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมที่จีนกำลังก่อสร้างในเมืองไซน์สนะครับด้วยเงินทุน 2,200 ล้านดอลลาร์มีการจ้างงานเป็น 1,800 คนด้วยกันทีนี้รวมตัวเลขการลงทุนของจีนในยุโรปลดลงนะครับจากช่วงพีคปี 2016 ตอนนี้เนี่ยกลับไปเปลี่ยนสู่ภาคนะครับที่มีการผลิตมูลค่าสูงเช่นยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ ทีนี้ยุโรปเองซึ่งมีอยู่ 27 ประเทศนี้เนี่ยนะครับเขาก็มีท่าทีที่เป็นมิตรกับจีนเนี่ยที่ไม่เท่ากันครับกลุ่มประเทศที่ถือเป็นมิตรกับจีนมากๆได้แก่ 3 ประเทศดังนี้ครับฮังการีโปรตุเกสและสโลวาเกียครับทีนี้รายงานจาก Rhodium Group และก็สถาบัน Merics บอกว่าในปีที่แล้ว 2024 การลงทุนของจีนในยุโรปปรับขึ้นเป็น 10,000 ล้านยูโรหลังจากที่ลดลงมาตั้งแต่ปี 2016 นะครับ 7 ปีต่อเนื่องเลยถึงแม้ว่าตัวเลขนี้ 10,000 ล้านยูโรยังถือว่าต่ำกว่าช่วงสูงสุดนะครับประมาณ 5 เท่าตัวแต่ทิศทางชัดเจนนะครับว่า ตอนนี้เน้นไปที่อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์หลีกเลี่ยงตลาดที่มีความเสี่ยงทางการเมือง ในขณะที่ยุโรปเองต้องการการลงทุนแหละครับเพราะว่าตอนนี้ยุโรปเองก็ถือว่าร่อแร่นะครับต้องการเม็ดเงินจากข้างนอกเนี่ยมาเติมด้วยต้องการนะครับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแต่ว่าเจอกับแรงกดดันสหรัฐกับจีนนะครับ ทางด้านยุโรปเองจริงๆและทางด้านสหรัฐอเมริกาเองเขาก็ไม่พอใจแหละครับที่ยุโรปนั้นจะเปิดโอกาสให้จีนเข้าไปเยอะขึ้นโดยรัฐมนตรีคลังสหรัฐก็คือสกอตต์เบเซนต์เตือนบอกว่าการหันไปพึ่งพาจีนอาจเป็นการที่ยุโรปนั้นทำลายตัวเองส่วนยุโรปเองตอนนี้ก็มีความเห็นแตกต่างกันนะครับเช่นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนะครับคุณหน้าคุณตากันดีท่านนี้เลยนะครับอูร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนเน้นนโยบายลดความเสี่ยงจากจีนโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีขั้นสูงทรัพยากรสำคัญแต่ว่าผู้นำบางประเทศเองเขาก็ถือว่าเขามีนะครับสิทธิในการที่จะเลือกเปิดประตู ขนาดไหน หลายประเทศก็เปิดให้กับจีนเต็มที่ เช่นกรณีของนะครับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ระหว่างจีนกับสเปนนะครับนำโดยนายกรัฐมนตรีคนนี้เปโดรซานเชส แล้วก็ฮังการีภายใต้นายกรัฐมนตรีก็คือวิกเตอร์โอบันคนนี้ ฮังการีเองนะครับกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนของจีนในยุโรป มีโรงงานแบตเตอรี่ของ CATL นะครับมีโรงงานผลิตรถยนต์ของ BYD เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ BYD ในยุโรปด้วย นอกจากนี้ครับยังมีเที่ยวบินเชื่อมต่อกับบูดาเปสต์กับเมืองต่างๆในจีนนะครับ 20 เที่ยวต่อสัปดาห์แสดงไปมาหาสู่กันเยอะ เซอร์เบียเองครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นชาติสมาชิก EU แต่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับจีน ประธานาธิบดีนะครับ สีจิ้นผิงเคยพูดกับประธานาธิบดีเซอร์เบียบอกว่า ถ้าคุณต้องการสิ่งใดก็ให้บอกเรา <clears throat> ทั้งนี้ครับจีนเองเข้าครอบครองกิจการสำคัญนะครับในเซอร์เบียแล้วเช่นโรงงานถลุงเหล็กเหมืองทองแดงและเหมืองทองคำแบบนี้เป็นต้น อย่างไรก็ตามครับความตึงเครียดทางการเมืองยังมีอยู่ ไปดูสวีเดนกันบ้างออกกฎหมายใหม่นะครับเพื่อควบคุมการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะจากจีน เช่น โครงการสร้างนะครับวัสดุแบตเตอรี่ของจีน PTL ต้องยกเลิกไปเพราะว่าไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขที่รัฐบาลสวีเดนกำหนดได้นะครับเงื่อนไขมีอะไรบ้าง เช่น การลดสัดส่วนหุ้นและการให้ผู้บริหารหลักเป็นชาวสวีเดน แต่สำหรับสวีเดนบอกนิดนะครับว่าหนึ่งในกิจการสำคัญที่สุดของสวีเดนกลายเป็นของจีนไปแล้วนั่นคือรถยนต์ Volvo นะครับซึ่งจีลี่ไปเทคโอเวอร์ซื้อมาแต่ท้ายที่สุดนี้เนี่ยจีนเปลี่ยนวิธีการบอกว่าคน Swedish ทำงานได้ดีมาก ก็เลยให้สวีเดนดูแล Volvo ด้วยตัวของเขาเอง ถึงแม้จะอยู่ภายใต้จีลี่ก็ตามแต่ ทีนี้ไปดูโปแลนด์กันบ้างครับ เริ่มวิตกว่าท่าเรือของฮ่องกงนะครับที่ตั้งอยู่ใกล้กับฐานสนับสนุนของนาโต้นะครับแล้วก็มีเหตุการณ์สายเคเบิลที่ทะเลบอลติกเนี่ยถูกเรือจีนลากขาดทำให้หน่วยข่าวกรองฟินแลนด์นะครับเตือนถึงการสอดแนมของจีน กรณีของสาธารณรัฐเช็กนะครับ สะท้อนผลกระทบทางการเมือง เมื่อนโยบายใกล้ชิดกับไต้หวันทำให้การลงทุนจากจีนก็เลยหดตัวลงไปค่อนข้างเยอะ ไปดูพี่ใหญ่ของยุโรปบ้างและนั่นก็คือเยอรมันครับเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลกแล้วนะครับตอนนี้พอแซงญี่ปุ่นไปแล้ว เยอรมันมีบทบาทชี้นำท่าทีของยุโรปต่อจีน รัฐบาลใหม่นะครับของพรรค CDU ของฟรีดริช แมร์ซต้องชั่งน้ำหนักนะครับระหว่างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกับความมั่นคง เช่นการพิจารณานะครับอนุมัติโครงการฟาร์มลมนะครับคือ wind farm นอกชายฝั่งที่ใช้กังหันลมจากจีน หลายฝ่ายมองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานของเยอรมันหรือเปล่า นักวิเคราะห์จากเมริกส์บอกว่าแบบจำลองโลกาภิวัตน์แบบดั้งเดิม ที่ตั้งอยู่บนเศรษฐกิจเสรี และความเป็นกลางทางภูมิรัฐศาสตร์เองกำลังถูกท้าทายอย่างหนักจากทั้งสองมหาอำนาจเลยสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับเยอรมนีเองก็จะกลายมาเป็นด่านหน้าของผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ